ทุกคนครับเรื่องราวมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยเป็นคนติดหมอนข้างมากนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับมาพักแถวนนทบุรีนะครับแล้วประเด็นคือส่วนใหญ่ที่พักโรงแรมเนี่ยมันไม่มีหมอนข้างใช่ไหมทีนี้ก็เลยตัดปัญหาเลย ซื้อมันมาซะเลยนี่ข้างเป่าลม เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันดีหรือเปล่าไปไปเป่ากัน ทุกคนครับจริงๆก็อยากจะบอกนะ ว่ามันก็ดีอยู่นะ สูบลมออกมาแล้วแน่นเลย เออสำหรับคนที่ติดหมอนข้างนะ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม เพราะผมไปเช็คมา มันคือหมอนสำหรับผู้ใหญ่เว้ย มันถึงมีรูประหลาดตรงนี้ไง มันจะใช้งานได้จริงๆเหรอ ดูสภาพมันสิเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้มันเราจะต้องบาดเจ็บสาหัสแน่ๆนะ ใช้ไม่ได้ แต่ว่าใช้เอาไปกอดได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากซื้อไปใช้ก็ราคาไม่แพงนะใบเนี้ย